สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาอย่างยาวนานนะครับ ตลอดทั้งซีซั่นนะ อันนี้ก็จะประมาณปลายๆซีซั่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวุ่นๆอยู่นะ กับการที่ต้องมาปิดประตูตรงนี้นะครับนะของแคว้นโจโฉนะเป็นรอยรั่วนะครับ ที่แรกผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็โดนตีแตกไปนะครับ ก็ต้อง ย้ายเมืองหนีหัวซุกหัวซุนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เดือดใช่ย่อยครับ เราเสียหนึ่งประตูแล้วก็เมือง อีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็ต้องปิดรูรั่วตรงนี้ก่อนค่อยไปต่อนะครับ ภาพโดยรวมก็ยังคงทรงตัวนะครับ ยังลบไม่หนักเท่าไหร่ <laughs> เท่าตรงนี้นะ ดันกันทุกวันตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ยัง สีแดงยังกินไปเยอะไปหน่อยนะ แคว้นแบงเค้กนี่กินมาเยอะมากอะ2 ใน 3ได้ไหม น่าจะได้นะ ถ้าดูจากภาพรวมนะประมาณ2 ใน 3นะครับ ก็หนักหนาสาหัสพอตัวนะครับ เมืองก็ไม่มีทหารนะครับ <laughs> ก็อันนี้คือมีเพื่อนมาอยู่ข้างๆนะครับ ตอนแรกมันโดนตีมาถึงตรงนี้เลยนะ ก็ค่อยๆช่วยกันดันไปครับ จนกว่าจะผ่านนะ ตอนนี้ก็ดันลงมาได้เยอะแล้วนะครับ ตรงช่องเขาตรงนี้นะครับ ช่องเขาตรงนี้มันมี2ฝั่งนะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะ เรากำลังพยายามดันอยู่นะครับ แร่6ตีไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาตีตัวกากาไปก่อนนะ ไม่ต้องกลับนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีทหารมากันแล้วนะครับ จูล่งตีได้ไหมตีน่าจะตีได้นะ แต่ว่าตอนนี้ยืนรอฟิตอยู่ครับ damage ลดลง 17% ครับ ก็ไม่น่าไหวนะตัวนี้ก็ต้องปล่อยผ่านไป นี่กำลังสร้างหอยามอยู่ครับ ต้องไล่ตบให้หมดนะ เดินล่อลวกกันมาได้ไหม เอาเป็นใครจูกัดกินได้ไหมขอเช็คเส้นทางก่อน เฮ้ยเดินเลยเหรอ โดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะ โอเค เราลองเดินมาตรงนี้จูล่งแล้วกัน นี่ โอเค เดินชนครับ เดินไม่เฉย เดี๋ยวเราต้อง ถางลวกกันมาออกก่อนนะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็ค่อยไล่ตบไปนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างมันจะมารวมกันตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้สร้างหอยามแล้ว ที่แรกมันมีเมืองเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันย้ายหนีกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ตามสภาพนะ แล้วก็บุกครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่เข้าไปเรื่อยๆนะ เพื่อไม่ให้แบบว่ามันกลับมาฮึกเหิมได้ง่ายนะครับ 8% เหรอ เอาลองเอา ซุนซางตีหน่อยเลเวล30กว่ามันจะไหวไหมเนี่ย เอาตัวใหญ่ตีไปเลยดีกว่านะครับ จะได้แบบ safe safe กันไป เอ้ย เสมอด้วยเป็นไงล่ะ มันต้องดูที่ damage เราด้วยนะครับว่าไหวไม่ไหวนะครับทีนี้เราก็เลื่อนต่างโต๊ะได้แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ใช้เป็น main แล้วนะ ตัวนี้มันก็จะยึดแปะตัวนี้ได้นะครับ ต่างโต๊ะก็เลื่อนได้ก็ต้องมานี่ต้องมารื้อแคมป์พวกแคมป์ทหารอะไรพวกนี้มันนะ ค่อยๆไปครับไม่รีบมากนะ อย่าดันมากนะครับมันบางครั้งมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ใช้เวลาประมาณหลายวันกว่าจะยึดมาได้นะครับ เมืองก็ย้ายหนีไปแล้ว พอเรายึดมาได้ใช่ไหมเราก็จะลงมาเรื่อยๆครับ นี่นะ มันก็จะมาทะลุช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะลงมาถึงประตูนะครับ เมืองที่ย้ายล่าสุดเราเอาไม่ลงนะ เมืองที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มันก็ย้ายไปได้นะเหลืออีกประมาณ 3-4 เมืองนะ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็จะวกขึ้นมา โอ้ย ไม่ใช่ 3-4 เมืองนะครับนี่เหลืออีกเยอะเลยนะ ไม่ได้ย้ายหนีนะครับ พวกนี้ปักหลักสู้นะครับ นี่วก อ๋อ นี่ประตูอยู่ฝั่งนี้แน่นอนเลยเห็นไหม นี่ก็เดี๋ยวเราอ้อมเข้ามาครับ แล้วก็พันธมิตรเรา ก็จะดัน หลักมานะครับ ดันตัวหลักก็คือเมืองนี้นะครับ นี่เมืองนี้ที่เราต้องยึดเมืองนี้ก่อนนะ ตอนนี้พันธมิตรกำลังไล่ตบมาอยู่ครับ นะ นี่นะครับ นี่เห็นไหม กว่าจะดันมาได้ก็หนักพอตัวนะ ก็หน่วงได้เรื่องอยู่นะครับ ตอนนี้รั้วกันมาอะไรก็เริ่มมาเต็มแล้วนะครับ ก็เมืองมันก็เยอะอยู่นะ ฝั่งนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็หนักหนักเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้มันก็เดินเอาคนมากันอยู่นะครับเนี่ย ก็เริ่มเป็นทีของเรามั่งแหละ เราต้องเร่ง จริงๆเราต้องเร่งให้มันได้มากกว่านี้นะ อันนี้มันโดนตีครับ เขาก็ไม่ยอมนะจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตลบหลังอีกที นี่เดี๋ยวเราข้ามเขามาก่อน อีกนิดเดียวนะ เรากำลัง น่าจะ ประมาณวันหนึ่งวันสองวันน่าจะอ้อมมาได้นะครับฝั่งนี้มาตีเมืองนี้ก่อนเลย <laughs> อ้อมมาก็มาตบฝั่งนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เราต้องไล่ตบทรัพยากรมันทิ้งก่อน เดี๋ยวผมขอถางพวกนี้ก่อน เดี๋ยวสร้างหอยามเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องถาง เขาเรียกยังไง ต้องถางพวก นี่เนี่ย สวะออกไป <laughs> พวกที่มันยึดทิ้งไว้ออกไปนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่กันเยอะไง มันง่ายต่อการที่มันจะมา เขาเรียกไง มาตีเราได้นะครับ เพื่อนเพื่อนบอกว่าให้ฝากยึดแร่แถวนี้ด้วยนะครับโอเคจัดไปครับ เป้าหมายของวันนี้ก็คือจะต้องมา มีแคมป์ในบริเวณปากเขาเรียกยังไงปากหุบเขาตรงนี้นะมีแคมป์แล้วก็มีฐานนะ รั้วกันมาต้องมานะครับ ตรงนี้นะโซนนี้รั้วกันมาต้องมา นี่เมืองอยู่ไกลอยู่นะ แต่ก็ไม่นานเกินรอครับ เดี๋ยวถึงนะครับ เมืองฝั่งนี้ยังน้อยอยู่ แล้วก็แรงต้านยังไม่ค่อยมาสร้างรั้วกันมาเท่าไหร่นะครับ ก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีก็ตอนมาถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ขอเวลาไปดันโซนนี้ก่อนนะครับ